เพจดังติงละครแค้นฉากรุมตบกลางงานมันรุนแรงน่าหดหู่เกินไป ถือเป็นผลงานแห่งความหวังของวิกสามพระรามสี่มาตั้งแต่เปิดตัวดาราฝีมือเฉียบนำแสดงโลนักเรียนจ่าอากาศสำหรับละครรสแซ่บแค้นของทางวิกสามรังสรรค์ผลงานโดยผู้จัดฝีมือดีแอนทองประสม โดยรายชื่อของนักแสดงนำมาโดยสองนางเอกตัวแม่อย่างแต้วณฐพรและแอปทักษอรรวมทั้งนายณภัทรและพุทธพุทธิชัยแต่ผลเรตติ้งที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าไม่เป็นไปตามเป้าเท่านั้นเท่านั้นไม่พอล่าสุดซีนที่ออกอากาศไปในวันนี้วันที่หกกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามนั้นได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งวนติดอยู่กับละครน้ำเน่าใช้ความรุนแรงและละเมิดศีลธรรมและอื่นๆโดนเพจทีวีไทยเล่นใหญ่ไปไหนวิจารณ์เรื่องนี้ระบุว่าด้วยความเคารพพี่แอนอย่างสูงจากที่ชื่นชอบผลงานพี่แอนมาโดยตลอดเพราะมี mindset ที่สมัยใหม่ไม่วนติดอยู่กับละครน้ำเน่าใช้ความรุนแรงเลยเชื่อใจพี่แอนเสมอมานี่คือฉากรุมตบกลางงานในขณะที่ไฟดับเป็นซีนที่น่าหดหู่มากและผิดหวังในตัวพี่แอนมากๆเมื่อไรละครไทยจะเลิกทำบทที่ใช้ความรุนแรงและละเมิดศีลธรรมมาโหนกระแสสักทีนี่คือสิ่งที่ละครไทยโดนดูถูกเสมอมาเลิกดูถูกละครไทยกันสักทีได้ไหมทำไมพี่แอนถึงทำละครไทยยวนลูปอยู่แบบนี้ล่ะพี่ก็ดูซีรีส์เกาหลีไม่ใช่เหรอตอนแรกนึกว่าแค้นจะสู้กันด้วยสมองแต่สุดท้ายบทมันโบ้งไปหมดยังไม่รวมถึงการที่ให้เด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะมามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับญาติตัวเองอีกนะนี่ สองพันยี่สิบสาม แล้วพี่แอนผ่านละครที่ยกระดับ mindset ละครไทยที่ดีอย่างแอบรักออนไลน์สามีตีตราเพียงชายคนนี้อกเกือบหักมาก็เยอะทำไมถึงกลับมาลงหลุมเน่าๆเดิมๆอีกล่ะคะโชคดีมากที่ตอนนี้ช่องสามมีมาตาลดาไม่งั้นคิดไม่ออกเลยว่าถ้าคนไม่มีอะไรดูแล้วแค้นได้กระแสขึ้นมาวงการละครไทยจะตกต่ำกลับไปสู่จุดเดิมอีกกี่ครั้งเสียดายนักแสดงเสียดายผู้จัดที่เคยมี mindset ที่ดีมาตลอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค้นตอนที่สิบ